สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศึกษาการน้ำโสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ สี่สิบสอง แล้วก็หน้าที่ สี่สิบสาม ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งจะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะของเล่มนี้แล้วนะคะ ค่ะ ก็นะคะอยากจะรบกวนนะคะท่านผู้ปกครองท่านใดค่ะ ที่ยังไม่มารับหนังสือนะคะ ให้กับเด็กๆค่ะ ในเทอมที่หนึ่งนะคะ ในส่วนที่เหลือนะคะ สามารถมารับได้กับคุณครูค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาตรงถึงเวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเล่มนะคะสุดท้ายนะคะของเทอมที่หนึ่งชุดแรกนะคะ ก็จะหมดลงนะคะในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นเล่มใหม่ ทุกเล่มแล้วนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ มาเอาหนังสือแล้วค่ะ ให้เด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เขียนค่ะ ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีเกร็ดความรู้ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้เพื่อนที่ดีค่ะ ในสาระกลุ่มที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติตนกับเพื่อนค่ะ เพื่อนที่ดีนะคะ เป็นอย่างไรค่ะ คุณครูนะคะก็จะยกตัวอย่างนะคะสำหรับการปฏิบัติตนกับเพื่อนนะคะ หรือว่าการ อ่า สำหรับเพื่อนที่ดีนะคะ มีอย่างไรบ้างนะคะ ก็หนึ่งเลยค่ะ ต้องมีน้ำใจนะคะ แบ่งปันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะ ของเล่นนะคะ ตัวต่อ ตุ๊กตานะคะ เราต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนนะคะ สองค่ะ ไม่แย่งค่ะ ไม่แย่งของของเพื่อนนะคะ สมมุติว่าเพื่อนมีของเล่นมีของกินเราต้องขอเพื่อนก่อนนะคะ ไม่มีการแย่งนะคะ แล้วก็แบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะ สามค่ะ ไม่รังแกเพื่อนค่ะ ไม่ผลักเพื่อนนะคะ ไม่ชกต่อยเพื่อนนะคะ ถ้าเวลาที่วิ่งชนกันเราต้องรู้จักขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ สี่ค่ะ ก็เพื่อนนะคะก็จะ เพื่อนที่ดีนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนคลายเหงาให้ซึ่งกันและกันได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นนะคะ การยกตัวอย่างค่ะ ของเพื่อนที่ดีนะคะ ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ เด็กๆก็สามารถทำตามที่ครูพูดได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะมีเพื่อนที่ดีได้ เราก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีตอบแทนเพื่อนไปด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เพื่อนที่ดีนะคะแล้วก็ในนะคะกลุ่มสาระที่สี่ค่ะเพื่อนที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะก็อยากให้เด็กๆนะคะอ่ะมีน้ำใจต่อเพื่อนค่ะรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เวลาที่ทำเพื่อนเจ็บเราต้องรู้จักขอโทษแล้วก็ไม่รังแกเพื่อนด้วยนะคะค่ะเราก็ได้เก็บความรู้กันไปแล้วค่ะค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆค่ะไปทบทวนค่ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะแล้วก็ เอ บี ซี ค่ะพร้อมด้วยร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
A N T ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง B I R D bird bird นกบินอยู่บนฟ้า C A T cat แมว cat แมวเลี้ยวมองจ้องมา D O G dog หมา dog หมาร้องบอกบอกบอก E L E P H A N T elephant คือช้างตัวโต E L E P H A N T elephant ฉันเห็นเจ้าช้างตัวโต F I S H fish ปลา fish ปลาว่ายอยู่ในน้ำ G O A T goat แพะ goat แพะชอบอยู่เชิงเขา H E N hen แม่ไก่ hen แม่ไก่กกไข่ในเล้า I N S E C T insect นั่นคือแมลง J E L L Y F I S H jellyfish เจ้าแมงกะพรุน K A N G A R O O kangaroo ดูสิดูจิงโจ้กระโดดไกล L I O N lion lion สิงโตเจ้าป่า M O N K E Y monkey คือลิงซนนะ N A G นักมาแกลบนักนักมาแกลบตัวเล็กใจดี O W L owl นกฮูกนั้นมีตาโต P A N D A panda panda เจ้าหมีตาดำ Q U A I L quail นกคุ่มเดินดุมดุมหาอาหารในพงไพร R A B B I T rabbit กระต่ายหูยาว S N A K E snake งูมีพิษร้าย T I G E R tiger เสือเดินอย่างไร U N I C O R N unicorn ม้าในตำนาน V U L T U R E vulture นกแงบินวน W H A L E whale ปลาวาฬตัวโตๆพ่นน้ำขึ้นบนฟ้า X R A Y F I S H X-ray fish ปลาพะรวงตัวใส ตัวไม่ใหญ่อยู่ในน้ำ Y A K ยักษ์จามรีวัวใหญ่ขนยาวรุงรัง C E B R A Zebra ม้าลายขาวดำ คำศัพท์ A B C มากมี หนูหนูต้องท่องต้องจำ คำศัพท์ A B C มากมี มาสิมา ท่องคำศัพท์ A B C คำศัพท์ A B C นำหน้าชื่อสัตว์ทั้งหลาย คำศัพท์มีอยู่มากมาย หนูหนูต้องท่องจำไว้ ขอเด็กๆจำให้ดี ท่องจำไว้ให้ขึ้นใจ ชื่อสัตว์ต่างๆมากมาย คำศัพท์สัตว์ A B C
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะผ่อนคลายอารมณ์ค่ะพร้อมกับทบทวนนะคะไม่ว่าจะเป็นกอไก่แล้วก็เพลง เอ บี ซี กันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ร้องเล่นเต้นตามเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปในหน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายของเล่มนี้แล้วค่ะแล้วก็จะเป็นเล่มสุดท้ายของชุดแรกนะคะที่คุณครูได้แจกไปแล้วนะคะสำหรับค่ะท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ยังไม่มารับหนังสือนะคะก็สามารถมารับหนังสือนะคะส่วนที่เหลือของเทอมที่หนึ่งนะคะกับคุณครูได้ค่ะที่โรงเรียนค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาตรงถึงเวลา สิบห้านาฬิกาตรงค่ะเพราะว่าจะหมดนะคะของชุดแรกทุกเล่มแล้วค่ะตอนนี้เราจะเริ่ม เล่มใหม่นะคะของชุดที่สองแล้วนะคะรบกวนมาเอาหนังสือให้เด็กไปเขียนที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูกันเลยค่ะว่าในบทเรียนมีอะไรบ้างคะในหัวข้อค่ะหนูน้อยประหยัดน้ำค่ะ ค่ะก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะก็ให้ระบายสีภาพหนูน้อยค่ะที่กำลังจะปิดน้ำนั่นเองที่กำลังไหลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะหน้าสุดท้ายค่ะของวิชาพัฒนาภาษาไทยแล้วค่ะก็จะมีแค่หน้าเดียวเท่านั้นค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะบอกเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วก็อยากจะฝากค่ะอีกหนึ่งเล่มค่ะก็จะเป็นนะคะเล่มของคัดไทยค่ะเขียนตามรอยปะนะคะก็อยากให้เด็กๆนะคะฝึกเขียนฝึกข้อมือค่ะเด็กๆจะได้เก่งค่ะพอเวลาที่เปิดโรงเรียนมาเด็กๆก็จะเก่งแล้วก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้ค่ะคุณครูนะคะก็อยากจะฝากค่ะช่วงสถานการณ์โควิดนะคะอยากให้เด็กๆนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยสบู่เหลวเจลแอลกอฮอล์นะคะถ้าจะออกจากบ้านจริงๆนะคะมีความจำเป็นค่ะให้นะคะสวมใส่แมสตลอดเวลาค่ะพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวด้วยนะคะพอกลับมาถึงบ้านก็รีบอาบน้ำล้างมือให้สะอาดเลยค่ะเวลาที่จะรับประทานอาหารก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆค่ะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะคุณครูก็มีคลิปนะคะจากคุณครูพี่เลี้ยงนะคะที่นะคะตั้งใจทำเพื่อให้เด็กๆได้ผ่อนคลายอารมณ์ค่ะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูพรณภาเรืองจันทร์นะคะ ชื่อเล่นคุณครูแนน วันนี้คุณครูมีคลิปสนุกๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆดูกันอีกแล้ว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เด็กๆเป็นไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆสามารถเต้นตามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปก็ได้จบลงแล้ว แล้วกลับมาพบคุณครูได้ใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ